ปี สองห้าหกสาม จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทั่วโลกต้องระส่ำกับโรคระบาดของโรคนี้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ ชีวิตประจำวัน ต้องปรับเปลี่ยนกันอย่างไม่ทันตั้งรับ ในชุมชนแออัดคลองเตย เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนยากไร้หลากหลายอาชีพ มีผู้คนจากถิ่นฐานต่างๆ อาศัยอยู่รวมกัน ไม่เว้นแม้แต่คนต่างชาติ ต่างภาษา ซึ่งไม่มีใครรู้เลยได้ว่าใครจะเป็นผู้นำพาหรือเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับมูลนิธิดวงประทีปสำนักงานเขตคลองเตย ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด จัดประชุมฟังข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาด
ถ้าหากลุกขึ้นมา ทำอยู่เฉยกันไม่ได้นะคะ
และมอบสื่อ ความรู้ อยู่อย่างไรในสลัมให้ปลอดภัยจากโควิด
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
สิบเก้า
เราจำเป็นต้องบอกการ
และในโอกาสเดียวกันได้จัด
การบอกคน
ไปทั่วประเทศ
ให้มีการระดมวางแผนการทำความสะอาดชุมชนแออัดในเขตคลองเตย
ก็คือเจ้าของแท้
สี่สิบ ชุมชน โดยการทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อตามชุมชนต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจในความสะอาดปลอดภัยของชาวชุมชน และบุคคลภายนอกที่เข้ามาในชุมชน การเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องตระหนักในการดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ไม่ไปสถานที่สุ่มเสี่ยงปฏิบัติเช่นนี้อย่างเคร่งครัด เราก็จะห่างไกลจากโรคระบาดนี้
เตยสู้